สวัสดีผู้ชมด้วยครับมาครับมาชมจำลองการแข่งขันฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ บาร์เซโลนาครับพบกับบาเยิร์นมิวนิคครับในส่วนผู้บรรยายครับ ดับเบิลยู เอช แอล สองหก นะครับวันนี้นี่ครับวันนี้ครับมาเตะกันที่สนามกลางนะครับเป็นสนามสตาดิโอเดหลุยนะครับจากประเทศโปรตุเกสนะครับนะ นี่ครับเป็นยักษ์ใหญ่ของยุโรปมาเจอกันครับในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ ในส่วน line up ของบาร์เซโลนาครับตามนี้เลยครับระบบ สี่ สาม สาม นะครับนะ สามประสานน่ากลัวมากครับเมสซี่โซเรสกรีซมันน์นะครับนะ ในแดนหน้าของบาร์ซ่าครับ ส่วนทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิคครับแชมป์บุนเดสลีกาครับนี่ครับ กองหน้าฟอร์มนั้นแรงอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับตัวจริงเหมือนกันนะวันนี้นะ กานาบรีมุลเลอร์โคมองนี่ครับตัวรุกนะครับจีดจ้าทั้งนั้นครับ เกมจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับรอบแปดทีมสุดท้ายนัดเดียวจบเลยนะครับ เกมเริ่มครับในครึ่งแรกนะครับบาร์เซโลนาชุดสีเลือดหมูน้ำเงินนะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับ บอลที่ทางซ้ายครับจอร์ดี้อัลบาไหลมาองตวนกริสมัน จอร์ดี้อัลบาอีกครั้งครับได้บอลให้ไปตรงกลางจอร์ดี้อัลบา แฟรงกี้เดยองออกไปทางขวาครับเนลสันเซมิโด เซมิโดพาหนีมา ไหลมาจะให้ทางด้านซูเรสก็ไม่ผ่านครับเจโรมติงดักได้ครับเคลียร์ขึ้นหน้ามา บอลเป็นของบาร์เซโลนานะครับบอลที่เจราร์ดปิเก้ เนลสันเซมิโดครับให้มาที่ลองเล่ อาร์ตูโรวีดาวไหลมาอองตวนกริสมันให้ทางซ้ายลูกนี้ก็ไม่รู้กันกับจอร์ดี้อัลบาครับบอลออกข้างไป เป็นลูกทุ่มของด้านบาเยิร์นมิวนิกได้นะครับบอลที่กอเรสกา คืนมาโบเต็ง ดาวิดอัลลาบา วางเปลี่ยนแกไปทางซ้ายครับให้ที่โกมองก็โดนดักได้นะครับโดยเนลสันเซมิโดครับ บอลของด้านบาเยิร์นมิวนิกอีกครั้ง ดาวิดอัลลาบา คืนไปที่เจอร์มัวเต็งครับ เทียโกฮันทารา มาที่คิมมิก รานาบรี ยกโด่งๆขึ้นมาที่เลวันดอฟสกี้นะครับก็ไม่ผ่านเจราปิเก้ บอลเป็นของบาซ่าครับบอลที่จอร์ดี้อัลบา คืนมาลองเล่ แฟรงกี้เดยอง ยกให้โซเรสด้านหน้าครับบอลก็ยังได้ที่เมสซี่นะครับชิงกับโซเรสสุดท้ายครับบาเยิร์นก็ pressing เอาคืนได้นะครับแต่ว่าจ่ายลูกนี้ก็พลาดเหมือนเดิม บาซ่าได้บอลทางขวาครับเนลสันเซมิโด มาที่แฟรงกี้เดยอง ไหลลูกนี้ก็ไม่ผ่านครับบอลของบาเยิร์นมิวนิคครับที่กันนาบรีทางขวา คืนกลับมากอริสกา โตมัสมุลเลอร์ได้ครับมุลเลอร์ไหลมาเลวอาเดวาดัสกี้ ให้มาที่กานาบรีครับลองส่องด้วยซ้ายเลยครับโอ้โหนี่ครับสเตเกนครับปัดไว้ได้ครับโอ้โห โอกาสทักทายครั้งแรกของเกมนี้ครับเป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับได้ทดสอบก่อน ทุ่มมาบอลที่แฟรงกี้เดยอง นี่ครับบอลที่ดาวีโดนเคลียร์มา ยังเป็นลูกทุ่มของทางด้านบาเยิร์นมิวนิกได้นะครับลูกนี้ครับ อัสเกอร์ดาวีทุ่มมาโคมอง มุลเลอร์ มุลเลอร์ได้ครับสุดท้ายเมสซี่นี่ครับลงต่ำไปช่วยเกมรับนะครับ บอลอยู่ที่เกราปิเก้ ลิโอเนลเมสซี่ครับ เมสซี่ได้บอลคืนกลับมาลองเล่ บุสเกตลองเล่อีกครั้งครับพาขึ้นมา ครับไม่มีตัวจ่ายครับดึงช้าครับเปลี่ยนมาทางขวาปิเก้ วางยาวให้ซูเรสเลยครับ แต่ว่าโบเต็งก็ซ้อนได้ บาซ่าคืนได้ไวครับซูเรสให้ไปที่เมสซี่ลองปั่นโค้งเลยครับอืมแต่ว่านอยเออร์ดีครับ ยังยืนตำแหน่งดีอยู่ครับนอยเออร์นะครับ ควางยาวมาทางซ้ายเลยให้ไปที่ดาวี เทียโก คือมาดาวีอีกครั้งครับไหลมาโคมอง ให้ไปที่เลวานดอฟสกี้ด้านหน้าครับแต่ว่าลองเล่ก็ไปเอาได้นะครับเป็นบอลของบาร์เซโลนาครับ บอลที่ลองเล่อีกครั้ง วีดาวคือมาลองเล่ บุสเกตมาที่วีดาว ยกให้ซูเรส บอลก็เลยไปหมดเลยครับเป็นทางด้านของบาเยิร์นได้บอลครับบอลที่คิมมิก บัวเต็งให้มาเดวิดอัลลาบา ยกมาที่โคมองครับทางซ้าย ก็ไปผ่านเซมิโดนะครับต่างฝ่ายต่างเสียบอลง่ายนะครับตอนนี้ครับ เพราะว่าบอลแบตเดียวนี่รู้ผลนะครับ ต่างฝ่ายต่างระวังตัวนะครับนิวซัมเซมิโดได้ครับให้มาเดยอง ลิโอเนลเมสซี่ อาร์ตูโรวิดาวเปลี่ยนมาทางซ้ายครับจอร์ดี้อัลบา อัลบายกโดยขวามาที่ซัวเรสก็โดนเคลียร์มาครับ บอลเป็นของด้านบาซ่าได้นะครับเดยอง ให้มาเซมิโด แฟรงกี้เดยองอีกครั้ง เมสซี่ เดยองให้มาที่วีดาว บูสเกตออกมาทางซ้ายครับจอร์ดี้อัลบา อองตวนกริสมัน ยับอัลบาอีกครั้ง ไหลมาที่บุสเกต ซูเรสคืนมาวิดาว จอร์ดี้อัลบาได้ทางซ้ายครับ ไหลมาที่อองตวนกริสมันโอ้โหได้ยิงแต่ว่าติดบล็อกครับว่านี่ครับโอกาสทักทายของบาซ่าครับจากอองตวนกริสมันนะครับแต่ว่า บอลก็ติดบล็อกของเจโรโมติงนะครับลูกนี้ครับ ไม่งั้นนี่น่าสนใจเลยครับว่าจะผ่านนอยเออร์หรือเปล่านะครับลูกนี้ครับอ่าครับเป็นลูกเตะมุมของทางด้านบาร์เซโลนาครับจะเปิดโดยลิโอเนลเมสซี่ ยกโด่งๆมาตรงกลาง บอลอยู่ที่จอร์ดี้อัลบาได้ครับ ทางขวา มาที่อาร์ตูโรวิดาว เซโจบุสเกตคืนมาเซมิโด มาที่จอร์ดี้อัลบาอีกครั้ง อัลบาตัดเข้าในมาครับแต่งเข้าซ้ายไม่ยิงคืนมาบุสเกต บุสเกตไหลมาที่เนลสันเซมิโดครับ เซมิโดสุดท้ายไม่ผ่านดาวี่นะครับเคลียร์ออกมา บอลก็ยังเป็นของทางด้านบาร์เซโลนาได้ครับที่เกราปิเก้ไหลมาเนลสันเซมิโด ลิโอเนลเมสซี่ครับคืนกลับมาเซมิโดอีกครั้ง แฟรงกี้เดยองไหลมาที่อาร์ตูโรวิดาว เสียบอลให้กับโกเรสกาครับบอลของบาเยิร์นมิวนิก กานาบรี คืนกลับมาเจโรมโบเต็ง คิมมิก มาที่โบเต็งอีกครั้งนี่ครับเข้าสู่ช่วงท้ายครึ่งแรกแล้วนะครับรอบแปดทีมสุดท้ายฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับยัง ศูนย์ศูนย์ อยู่ครับ บอลที่เนสันเซมิโด เซมิโดจะจ่ายนี่ก็ไม่ผ่านครับ เป็นบอลของทางด้านบาเยิร์นมิวนิกได้นะครับกรานาบรี คืนมาคิมมิก กอเรสกา วางโด่งขึ้นหน้ามา ครับเลวานดอฟสกี้วันนี้ยังไม่มีบทบาทกับเกมเลยนะครับเลวานครับ บอลไปยังไม่ถึงกองหน้าเลยนะวันนี้นะ บอลที่บุสเกตได้ครับออกมาทางซ้ายจอร์ดี้อัลบา อาร์ตูโรวิดาวยกให้โซเรสด้านหน้าครับแต่ว่าดีครับดาวิดอลาบาก็มงคืนหลังให้ที่นอยเออร์นะครับรับได้ ออกบอลยาวมา กานาบรีได้ครับไหลไปที่โทมัสมุลเลอร์ ให้ที่เลวานดอฟสกี้ครับนี่ครับปีเก้ก็เคลียร์มา วันนี้ปีเก้นี่ครับตามทางด้านเลวานเป็นเงาเลยครับไปไหนไปด้วยครับออกตัวทิศมันได้ทางซ้ายริสมัน ได้บอลอยู่ทางซ้ายครับพาหนีมาย้อนกลับมาที่อาร์ตูโรวิดาว แฟรงกี้เดยอง คืนมาที่บุสเกต เมสซี่เบิร์นมาที่เนลสันเซมิโดทางขวาครับยังได้อยู่ มาที่บุสเกตอีกครั้ง ครับครึ่งแรกนี้ไม่มีทดเจ็บเลยนะครับผู้ตัดสินครับชูป้ายศูนย์นาที บอลที่แฟรงกี้เดยอง เนลสันเซมิโด เดยองอีกครั้งครับโอ้ดูครับทดเกินมาสามนาทีแล้วครับผู้ตัดสินยังไม่เป่านะครับสุดท้ายก็จบครึ่งแรกครับนี่ครับรอบแปดทีมสุดท้ายของศึกฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับบาร์เซโลนาศูนย์บาเยิร์นมิวนิกศูนย์ครับ ถือว่าโอกาสยิงครึ่งแรกครับเป็นบาร์ซ่านะครับโอกาสยิงสองครั้งครับเข้ากรอบหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนบาเยิร์นมิวนิกก็โอกาสหนึ่งครั้งเหมือนกันแต่ว่าไม่เข้ากรอบเลย กลับมาที่สนามเอสตาดิโอเดลุยนะครับที่ประเทศโปรตุเกสนะครับรอบแปดทีมสุดท้ายของศึกฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ บาร์ซ่ากับบาเยิร์นยังศูนย์ศูนย์อยู่นะครับเดี๋ยวมาดูว่าอีกสี่สิบห้านาทีครึ่งหลังครับจะมีประตูหรือเปล่านะครับบอลที่กานาบรีได้ครับ แต่ว่าลูกนี้บอลก็จับไม่ดีสักเท่าไหร่ครับเป็นบาร์ซ่าได้บอลเอาเกือบไปกักกันเองครับสุดท้ายเป็นบาเยิร์นได้ครับโคมอง มาที่โทมัสมุลเลอร์มาที่โกมองไหลมาเลวานดอฟสกี้จะพลิกไม่ได้ครับโอ้โหต้องรุมสองครับเคลียร์มา บอลเป็นของบาเยิร์นได้นะครับโบเต็งให้ไปที่มุลเลอร์ คืนมาทิอาโก้ โกมองไหลมา เดวี่ได้ครับดาวีพาขึ้นมาทางซ้าย ยกมาที่เลวานบอลก็โดนเคลียร์มา จะเป็นบอลของดาบาซ่าได้ครับที่เมสซี่ไหลมาเนลสันเซมิโด เซมิโดได้อยู่นะครับ คือมาที่เมสซี่ ยกมาก็ไม่ผ่านดาวิดอลาบา จะเป็นบอลของด้านบาเยิร์นได้ครับที่เจโรโบเต็ง โทมัสมุลเลอร์คืนกลับมาทิอาโก้ คริสนี่โกมอง ได้บอลทางซ้ายครับโกมองไหลมาดาวี แต่ว่าไม่ผ่านเซมิโดครับบอลออกข้างไป เป็นลูกทุ่มของทางฝั่งบาร์เซโลนาได้ครับทุ่มมาที่ดาวี ตัดเข้าในมามาที่โกมอง โทมัสมุลเลอร์ได้พลิกยิงเลยครับแต่ว่านี่ครับ โอ้โหทางด้านของเตสเตนครับล้มตัวรับไว้ได้นี่ครับ บอลก็เป็นของทางด้านบาเยิร์นได้ครับโอ้โหครึ่งหลังมานี่บาเยิร์นนี่เริ่มตั้งเกมได้แล้วนะครับหลังจากครึ่งแรกฟอร์มไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับเตียโกให้มาที่เลวาน เลวานโดนทางทางด้าน วีดาวนะครับเมื่อสักครู่ครับไปแย่งได้นะครับบอลของบาซ่าอองตวนกริสมัน ไหลมาที่ซัวเรส เซเจลบุสเกสไหลมา ออกไปทางขวาครับเนลสันเซมิโด แฟรงกี้เดยอง เดยองได้ครับพายมาที่แฟรงกี้เดยองออกมาทางขวาเนลสันเซมิโด เข้าไปตรงกลางบุสเกต ไหลมาซัวเรสได้เข้าซ้ายยิงด้วยขวาเข้าไปเลยครับโกล ลุยซัวเรสครับโอ้โหดีครับ ซัดให้บาร์เซโลนาครับขึ้นนำบาเยิร์นมิวนิกหนึ่งต่อศูนย์แล้วครับโอ้โหดูครับ เดี๋ยวดูว่ากองหลังของบาเยิร์นจะพลาดยังไงครับลูกนี้ครับ นี่ครับจังหวะเซตบอลจากทางซ้ายครับไหลมาตรงกลาง โอ้แอสซิสต์ของทางด้านบุสเกตนะครับ จ่ายมาตรงนี้แล้วมันฉลับเล็กน้อยนะครับ บอลมาเข้าทางซูเรสพอดีเลยครับ นี่ครับบอลไปฉลับโทมัสมุลเลอร์ครับ แล้วซูเรสนี่ครับใช้ความคล่องตัวครับ หนีเจโรโบเต็งเข้ามายิงครับโอ้หนึ่งต่อศูนย์เลยครับ บาร์เซโลนาได้เฮก่อนแล้วครับเกมนี้ครับ เอาละครับหกสิบนาทีครับ ประตูแรกของเกมนี้มาแล้วนะครับเป็นบาร์เซโลนาครับขึ้นนำบาเยิร์นมิวนิคหนึ่งต่อศูนย์ครับ แต่ปืนจากลุยส์โซเรส โกมองได้บอล ยกโด่งๆมาก็ลึกเข้ามือสเตเกนครับขวาได้ ถึงบอลขึ้นหน้ามาครับที่ทางด้านเมสซี่ ไม่ผ่านดาวิดอลาบานะครับบอลเป็นของทางด้าน บาเยิร์นมิวนิคได้นะครับบอลที่ ดาวี คืนมาดาวิดอลาบา ให้มากอเรสกาครับ มาที่กานาบี ไหลมาเลวานดอฟสกี้ คิมมิก ได้บอลทางขวาครับจอชัวคิมมิก ไหลมาเลวานดอฟสกี้ครั้ง คือมาที่คิมมิกตัดเข้าในมา คิมมิกจับพลิกไม่ผ่านครับโอ้ยครับต้องชมทางด้านอัตโรวิดาวครับ ไปแย่งได้ครับยกบอลไวมาเลยเมสซี่ได้บอลทางขวาครับดวลกับดาวิดอลาบา เมสซี่ครั้งครับ คืนมาเดยอง อาตูโรวิดาว ไหลมาที่โซเรสครับหลุยส์โซเรสยิงด้วยซ้ายครับนอยเอ้ยปัดได้ครับอ่า บอลอยู่ที่แกนาบรีนะครับแกนาบรีได้ให้มาที่คิมมิก คืนมาโบเต็ง ดาวิดอลาบา วางโด่งๆขึ้นมา บอลยังเป็นของด้านบาซ่าได้นะครับที่เลโอเนลเมสซี่ เนลสันเซเมโด ไหลมาแฟรงกี้เดยอง จ่ายนี้ก็ไม่ผ่านครับบาซ่าได้บอล บอลที่เจโรโบเต็งให้มาที่โจโชคิมมิกครับออกมาทางขวา โทมัสมุลเลอร์จะให้ลูนิกอไม่ผ่านครับ บอลเป็นของบาเยิร์นอยู่นะครับโคมองทางซ้าย ไหลมาที่เลวานดอฟสกี้ครับเลวานคืนมา มุลเลอร์มุลเลอร์ได้เข้าขวาเหมือนกันโอ้โห บอลก็หลุดกรอบไปครับมาโอกาส ยิงไกลของโทมัสมุลเลอร์ครับแต่ว่าบอลหลุดเสาไปนิดเดียวครับ ถือว่าได้ลุ้นเหมือนกันครับลูกนี้ครับมุลเลอร์นะครับ เป็นลูกตั้งเตะจากประตูของบาร์เซโลนาครับโดยสเตเกนนะครับสเตเกนยกขึ้นหน้ามา บอลอยู่ที่เจโรโบเต็งได้ครับ หาไปที่ดาวิดอลาบา โทมัสมุลเลอร์ ไหลมาเลวานดอฟสกี้ครับจะชิงกับมุลเลอร์ไม่ผ่านครับ บาซ่าได้บอล บอลที่ลองเล่ให้มาเคราปิเก้ครับ ออกมาทางขวาเนลสันเซมิโด เซมิโดได้ครับยกมาที่โซเรสด้านหน้า โบเต็งก็มงคืนให้คิมมิกนะครับ ดาวิดอลาบา ยกมาทางซ้ายให้ที่โกมอง บอลก็ไม่ผ่านครับเป็นบาซ่าได้ครับบอลที่ลุยโซเรส อาร์ตูโรวิดาว โลนุ่มสามอย่างได้ครับบอลที่บุสเกส บุสเกตพาหนีมาครับเจอรุมสองสุดท้ายเป็นบาเยิร์นได้ครับบอลที่เทียโก้ให้ไปที่ดาวี ดาวีพาขึ้นมาออกมาทางซ้ายครับโกมอง ดาวีครั้ง ไหลไปที่มุลเลอร์ลองส่องด้วยซ้ายครับโอ้โหนี่ครับเทสเตเกนครับบินรับอยู่มือเลยครับ เหลือประมาณเก้าทีครับตอนนี้ครับรอบแปดสุดท้ายยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ บาเยิร์นตามหลังบาซ่าอยู่หนึ่งลูกครับ บอลที่สเตเกน ยกมาด้านหน้าให้เมสอาให้ซูเรสนะครับ มงมาบอลได้ที่ทางฝั่งบุสเกตนะครับให้ไปที่เซมิโด ลุยซัวเรสไหลมา นี่ครับให้มาที่กริสมันทางซ้ายครับกริสมันยกมาที่ซัวเรสโขก ผู้ตัดสินมีเป่าปี๊ดแล้วครับให้เป็นบาร์เซโลนาครับ ได้ฟรีคิกย้อนหลังนะครับระยะนี้ มีลุ้นยิงโดยตรงได้นะครับ นี่ครับอองตัวกริสมันครับโอ้โหโดนคิมมิกเข้าช้าลูกนี้ครับ ลิโอเนลเมสซี่ครับยืนที่ลูกบอล ลองปั่นเลยโก ลิโอเนลเมสซี่โอ้โห ฟรีคิกอย่างงามเลยครับลูกนี้ครับอ่า เดี๋ยวเราไปดูภาพ replay กันหน่อยครับ โอ้โหนี่ครับตอกฝาโลงเรียบร้อยเลยครับบาเยิร์นมิวนิกไม่น่าจะตามทันแล้วละครับตอนนี้ครับ เพราะว่าเวลาเหลือน้อยเต็มทีแล้วครับ นี่ครับมุมหลังประตูครับปั่นลูกนี้ครับโอ้โหสามเหลี่ยมบนเลยครับ นอยเออร์บินสุดตัวแต่ว่าปัดไม่ออกนะครับลูกนี้ครับ แปดสิบห้าทีครับสองต่อศูนย์ครับบาร์เซโลนาหนีบาเยิร์นมิวนิกไปแล้วนะครับแบบดูจากเลโอเนลเมสซี่ครับ บอลที่โกเรสกา ไฮมาชีคิมมิก กานาบรี กานาบรีได้บอลทางขวาครับ วันนี้เลวานีไม่มีบทบาทในเกมเลยนะครับเลวานดอฟสกี้ครับเงียบกริบเลยเปิดมาตรงกลางก็ ยังดักได้นะครับมุลเลอร์ยิงอีกทีก็ติดบล็อกอยู่ บอลสวนกลับของบาร์เซโลนาครับลุยโซเรส ผู้ตัดสินให้เป็นฟาวล์ย้อนหลังครับบาร์เซโลนาได้นะครับ ครับเทียโกคานาร่าครับไปทำฟาวล์ใส่ลุยโซเรสนะครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับ ดูตั้งเตะจากกลางสนามเลยนะครับบาร์เซโลนาได้ เมสซี่เล่นสั้นมาเกราปิเก้ครับ เซเจโอบุสเกส ไหลมา ทางขวาครับเซเจโรเบโต หาขึ้นมา หาเหลี่ยมโยนอยู่ครับทดเจ็บสองนาทีครับ ยกมาที่ตรงกลางโดนเคลียร์มา บอลที่เลวานดอฟสกี้ได้ คือมาที่ดาวิดอลาบา ก็จบเกมโอ้โหดีครับเป็นบาร์เซโลนาครับเอาชนะ บาเยิร์นมิวนิกไปสองประตูต่อศูนย์นะครับได้ประตูจากหลุยส์โซเรสแล้วก็ ลิโอเนลเมสซี่ครับคนละประตูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคืนนี้ครับจะเป็นอย่างไรนะครับ แข่งจริงคืนนี้นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันผมขอทายไว้ว่าบาร์เซโลนาครับจะเฉือนเอาชนะ บาเยิร์นมิวนิกได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับในคืนนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคนมีความเห็นว่าอย่างไรนะครับใครจะเป็นฝ่ายชนะก็ ลองคอมเมนต์มาด้านล่างแล้วกันครับนะ ผมขอทายไว้ว่าบาร์เซโลนานะครับ จะเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกได้สองต่อหนึ่งโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวไว้ คู่ถัดไปเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปเหมือนเดิมครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคน